สวัสดีครับ มาพบกับ TOYOTA VIOS 1.5J เกียร์ออโต้นะครับ ปี 2013 คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 228,000 บาทครับ ถ้าเครดิตดีก็จัดได้เต็มนะฮะฟรีดาวน์ครับ ผ่อนดูประมาณ 4,000 กลางๆนะ6 ปี หรือว่า 72 งวด รถสวยบางเดิมครับ ไม่มีชนหนักครับ สภาพก็เดิมๆพร้อมใช้งานเลยครับ เครื่องยนต์เบนซินนะ1,500รถน้ำมันล้วนครับ ไม่ได้ติดแก๊ส สีสันก็สวยงามรอบคันเลยครับ เป็นรุ่นตัว J นะครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ ภายในก็สวยๆแล้วฮะ มี Airbag นะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 180,000 นะครับ ภายในเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะก็สภาพสวยแล้วครับ ไมล์กริบครับ ไม่มีขาดครับ สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับ เส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพครับ สนใจโทร 061-443-2829 ครับ เคสติดเครดิตติดแบล็คลิสต์เราไม่ได้รับนะครับ